สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้แอดอาจจะมากันดึกสักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ เพราะอยู่ดีๆ Rolling Stone ของเรานั้น ก็มาปล่อยคลิปกลางดึกของประเทศไทยแบบนี้นะจ๊ะ แต่ก็น่าจะเป็นฝั่งสว่างของที่นู่นทุกคน โดยชุดที่น้องลิซ่าใส่ในคลิปคือโคตรเท่โคตร cool กันแล้ว เราก็ขอแวะมาดูในภาพ IG ของน้องลิซ่ากันก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ เพราะเป็นภาพที่แซ่บมาก ชุด after party แบบใด คือว้าวหน้าแบบว่า oh my gosh <laughs> จนน้องลิซ่าของเราเนี่ยต้องมีการเอามือขึ้นมาปิดอยู่บ่อยครั้งนะจ๊ะ เพราะว่าชุดมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่บาง แล้วก็ มีความแบบจะหลุดง่ายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจป่ะ <laughs> น้องก็มีความรู้จัก safe นั่นแหละจ้า ก็ถ่ายรูปคู่กับน้อง Tyla กันด้วย ใส่ชุดแซบหุ่นดินระเบิดกันทั้งสองคนนะทุกคนนะ after party แบบใดให้รู้สึกแซบเยอะๆบดๆขนาดนี้ แล้ว fur คือแบบใหญ่มาก มันจะมีอยู่ภาพบางภาพที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยไปยืนอยู่ข้างหน้าร้านไก่ทอดไก่ย่างอะไรไม่รู้อะฮาร้าน original อะไรสักอย่างนะจ๊ะ แล้วท่า pose คือแบบว่าเป็น global brand ambassador ให้กับรถ food truck คันนี้แล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ อันนี้แอดมอบตำแหน่งให้น้องเองเลย เพราะว่าดูเหมือนน้องจะ happy มากๆ ดูหลายๆภาพดิ คือ pose หลายภาพมาก แล้วก็มีถือฮอทดอกนะจ๊ะ กินอย่างหนำใจมากๆ oh my god แต่กินยังไงก็ไม่อ้วนเพราะคนดูแลตัวเองดีไงล่ะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่ารักนะจ๊ะแบบเห็นน้องลิซ่าของเราเนี่ยยิ้มแย้มมีความสุข ก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยพอมองแล้วรู้สึกว่าเรายิ้มอะเหมือนมองลูกสาวตัวเองได้ไปเติบโตที่ต่างประเทศ มีเพื่อนดีๆ มีสังคมดีๆ มีงานการดีๆ มีชื่อเสียงไปทั่วโลก มีคนรักรอบโลกเลยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็บอกกันแอดได้นะจ๊ะ แต่สิ่งที่ห้ามลืมสุดๆเลยก็คืออย่าลืมไปกดไลค์บน IG ของน้องลิซ่ากันด้วย เพราะว่าทุกๆโพสต์ทุกๆ engagement นะ มันมีความหมายต่อน้องลิซ่าของเรามากๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้มาที่ภาพต่อมานะจ๊ะ เป็นภาพเซตที่น้องลิซ่าถ่ายคู่กับน้อง Tyla ใน Rolling Stone ซึ่งต้องบอกว่าเป็นภาพที่แซ่บมากๆ ทั้งคู่น่ารักเวอร์ Inner Attitude คือเพื่อนรักเพื่อนสาว Bestie Beastie อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ โดยจริงๆแล้วเนี่ยวิดีโอตัวเต็มนะมาแล้วนะทุกคน ความยาวประมาณ 20 กว่านาที แต่ว่าแอดไม่รู้จะแปลยังไง แอดก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น พอฟังงูงูปลาปลาเนาะ ความยาวเขาก็ 20 กว่านาทีนะจ๊ะ ก็เหมือนจะนั่งคุยจิปาถะว่าจะมาเจอกันยังไงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แอดก็ไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้แปลให้ฟังกันนะจ๊ะ เพราะว่าเขาไม่มีซับมาให้เนอะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเขาอัปเดตส่วนคลิปบรรยายออกมา ก็อาจจะนำมาแปลให้ได้ฟังกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีคลิปหนึ่งที่เป็นไวรัลและน้องลิซ่าของเรา ก็แชร์ผ่าน IG Story ส่วนตัวของตัวเองเลย เพราะว่าน้อง Tyla ของเราเนี่ยพูดถึงน้องลิซ่าด้วยประโยคที่แบบ oh my god ฟินมากเวอร์อะมาถึงประโยคแรกน้อง Tyla ของเราก็เลยบอกว่า เนี่ย ฉันเป็น fangirl ของเธอมานานแล้วรู้ไหมอารมณ์แบบเพื่อนสาวมาว่าฉันรู้จักเธอมานานตั้งแต่เธอเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกวง blackpink เลยแล้วฉันจะบอกอะไรให้ เธอเนี่ยเป็น favorite ของฉันเลย คือเป็นคนที่ฉันชื่นชอบเอาง่ายๆก็คือเป็น main นั่นแหละจ้า เหมือนพวกเราเนี่ยแหละเป็น Lilies นั่นเองทุกคนน้องลิซ่าของเราก็ปรบมือยินดีปลื้มปริ่มดีใจจ้าแบบเขินนิดนึงว่ามีคนมาพูดชอบต่อหน้าแบบนี้เนาะแล้วประโยคต่อมาคือสุดๆ โดยน้อง Tyla ของเราบอกว่า เพราะว่าคุณเนี่ยสร้างมาตรฐานที่มันเกินเส้นออกจากกลุ่มออกมาเลย คือน้อง Tyla พูดเองนะจ๊ะ เออแอดไม่ได้พูดนะแอดแปลอ่ะทุกคนลองดูด้วยภาษาอังกฤษข้างล่างตรงเนี้ย Google Translate แปลได้จ้า แน่นอนว่ายังไม่หมดแค่นี้ เขายังบอกอีกว่าคุณเนี่ยไม่ว่าจะแต่งตัวยังไง คุณจะเคลื่อนไหวแบบไหน คุณจะทำให้มีความโดดเด่นออกมา คุณมีความเท่ คือทุกการกระทำของคุณมันเป็นอะไรที่โดนใจฉันมากๆ แล้วมันตกหัวใจฉันไปแล้วอะไรฉันนะต้องวนดูวิดีโอนั้นอะตลอดเวลาเลย ฉันวนดูหลายรอบมากๆน้องลิซ่าของเราก็หัวเราะแล้วแบบเขินๆประมาณว่า โอ้ขอบคุณมากเลยนะ คุณน่ารักมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วิดีโอก็จะมาประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มที่เขามีการแปลมาบางส่วนเนอะแล้วก็น้องลิซ่าของเราก็เลยไปแชร์ใน IG Story แอดก็เลยหยิบตรงเนี้ยมาแปลให้ฟังได้จุดหนึ่งนะจ๊ะ ส่วนจุดอื่นๆเนี่ยทุกคนก็ใครเก่งภาษาอังกฤษนะก็ยินดีด้วยนะ ฟังรู้เรื่องแน่นอน แต่แอดก็คงจะไปนั่งดูหน้าน้องลิซ่ากับน้อง Tyla คุยกันนะจ๊ะ ไม่รู้จะรู้เรื่องบ้างหรือเปล่า และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ นะจ๊ะ เพราะว่าผู้กำกับภาพหรือผู้ควบคุมโชว์ในรอบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะมาออกมาโพสต์แบบขอบคุณน้องลิซ่าและ Tyla ว่าอะไรมาฟังกันดีกว่านะจ๊ะเขาบอกว่าลิซ่าและ Tyla เต้นทั้งโลกได้อย่างไร แล้วก็มีธงประเทศไทยกับSouth Africa นะจ๊ะ แล้วเขาก็บอกฉันมีความสุขในการควบคุมการสนทนาระหว่างนักดนตรี Tyla และลิซ่าสองราชินีสุดป๊อปแสดงถึงวัฒนธรรมของพวกเขาบนเวทีระดับโลกนั่นเองจ้าเขาชื่อว่าคุณโทมัสเมียนั่นเองนะทุกคนนะ ก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆ เพราะทั้งสองคนก็เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เป็นกันเองทั้งคู่เลยนะจ๊ะ ไม่นั้นก็คงมี energy ที่ดึงดูดมาเป็นเพื่อนกันไม่ได้นะทุกคนนะ โอ้ยดูแล้วก็ชื่นใจทุกคนเหมือนลูกสาวเราไปออกรายการ และต้องปิดท้ายไปด้วยข่าวนี้เลยจ้า เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะ Impact อยู่พอสมควร เพราะว่านางแบบโลกคนนี้นะจ๊ะ คุณจีจี้ฮาดิดเขามากดติดตามน้องลิซ่าล่าสุดกันแล้ว หลังจากจบโชว์ Victoria's Secret นะจ๊ะ ที่ทั้งคู่ได้เจอกันแล้วน้องลิซ่าก็ลงใน IG ส่วนตัวด้วย คือดูเหมือนว่าตัวแม่คนนี้นะจ๊ะเขาก็น่าจะเห็นอะไรในตัวน้องลิซ่าก็เลยมากดติดตามในครั้งนี้ก็น่าจะมีการสานสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันในอนาคตอย่างแน่นอนเลยละจ้าเพราะก็ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่นะจ๊ะเหมือนพี่จีจี้ฮาดิดเนี่ยจะอายุประมาณ 29 นะถ้าแอดไป search ใน Google เจอประมาณนั้นน้องลิซ่าของเราก็ 27 ใช่ปะล่ะเออเป็นพี่สาวน้องสาวกันได้จ้าอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมากันประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ ยังไงก็เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ในส่วนของคลิป interview จาก Rolling Stone ให้เพื่อนๆได้ไปดูกันสำหรับคนที่หาไม่เจอเนาะเป็นลิงก์แท้แน่นอนจ้าอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปกันก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า